อำลา อาลัย คุณประสาน สินจารุ หรือชื่อในการแสดงว่าทองแป๊ะ ตลก ๔ แผ่นดิน คุณประสาน สินจารุ หรือทองแป๊ะที่ชื่อในการแสดง เกิดเมื่อปีพ.ศ. 2471 ที่ตลาดพลู จังหวัดธนบุรี ในวัยเด็กเรียนหนังสือจบชั้นประถมป.4 ที่โรงเรียนเทศบาล วัดลาดคลึก ตลาดพลู และไปเรียนต่อที่โรงเรียนอัปสรสวรรค์ เรียนชั้นม.2 ได้แค่ 3 เดือน ก็ต้องออกจากโรงเรียน เนื่องจากล้มป่วย และภรรยาของคุณประสาน สินจารุ มีชื่อว่า คุณทัศนี สินจารุ ซึ่งเป็นนักแสดงร่วมรุ่น และเป็นเพื่อนสนิทกับคุณชูศรี มีสมมนและมีบุตรถึงสองท่าน นั่นก็คือ คุณจารุวรรณ สินจารุ และคุณจิรเดช สินจารุ เมื่อปีพ.ศ. 2484 คุณประสานก็ได้เรียนการแสดงจากครูล้วนควันธรรมที่บ้านริมคลองหลอด โดยท่านได้เคยกล่าวไว้ว่า เดินทางไปหาครูล้วนถึงบ้านริมคลองหลอดกับเพื่อนสองคน ท่านกำลังกินข้าว และให้ลองร้องเพลงให้ฟัง ท่านชอบใจ จึงรับมาเป็นศิษย์ตั้งแต่บัดนั้นมา และเพื่อนที่ไปด้วยก็ไม่ได้ แถมยังชวนกินข้าวด้วยทำให้ท่านซาบซึ้งในอาจารย์ท่านนี้เป็นอย่างมาก เพราะบุญคุณที่ได้เลี้ยงข้าวในมื้อแรกที่เจอกันนี้ นับแต่นั้นเป็นต้นมาคุณประสานก็ได้เป็นศิษย์ร่วมกันกับคุณชาลีอินทรวิจิตร และต่อมาในปีพ.ศ. 2488 ก็ไปสมัครเป็นตัวประกอบโรงละครนิยมไทยบริเวณเวิ้งนครเกษม ซึ่งมีพยงมุกดาเป็นนักแต่งเพลงประจำโรงละครแห่งนี้ ถัดออกมาในปีพ.ศ. 2492 ก็เป็นตัวแทนฝ่ายขายของบริษัทโอสถสภาเต็กเฮงหยูจำกัด ซึ่งมาชวนให้ไปเป็นนักปลูกนิยม ซึ่งหมายถึงคนที่ทำหน้าที่โฆษณาสินค้าให้กับบริษัท ตอนนั้นก็ได้ความรู้มากมาย มีโอกาสนำความรู้ความสามารถทางด้านศิลปินไปประยุกต์ใช้ อย่างเช่น การร้องรำทำเพลง การแสดงตลกหรือละครหน้าม่าน การพากย์หนังเป็นต้น ถัดมาในปีพ.ศ. 2496 ชีวิตเริ่มเป็นนักแสดงเต็มตัว ลอตอกก็ชวนไปร่วมคณะตลกที่ได้ตั้งเป็นครั้งแรก โดยไปแสดงตามโรงภาพยนตร์ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด ในสมัยนั้นเป็นช่วงที่ยุคสงครามโลกครั้งที่สองประเทศไทยขาดภาพยนตร์มาฉาย จึงต้องอาศัยการแสดงจากคณะตลกที่มีชื่อเสียงมาแสดงแทน ตอนนั้นก็ใช้ชื่อการแสดงว่าทองแป๊ะสินจารุ ดาราตลกที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นก็จะมีดอกดินกัญญามาน ทองหะ ทองแถม บังเละ อบบุญติด มรศรีอิศรางกูร ณ อยุธยา ลอตอก สมพงษ์พงษ์มิตร สหัสบุญหลง ชูศรีโรจนะ หรือชูศรีมีสมมน ภูลสวัสดิ์ธิมากร สุคนคิ้วเหลี่ยม การแสดงละครก็เกิดขึ้นโดยคณะลอตตอก โดยเข้าร่วมทีมกับคณะวิจิตรเกษม เรื่องแรกที่แสดงนั้นทำการแสดงที่ศาลาเฉลิมกรุง เป็นนิยายจีนเรื่องสามก๊กในตอนลิปโปติวเซียน ซึ่งคุณประสานก็ได้ร่วมแสดงในเรื่องนี้ด้วย คุณประสาน ศิลป์จารุก็เคยเป็นประธานชมรมนักแสดงตัวประกอบไทยคนแรก โดยได้เริ่มนำศิลปินอาวุโสมาจัดงานเชิดชูเกียรติ โดยได้รับความชื่นชมทางด้านความกตัญญูเป็นอย่างมาก อีกทั้งท่านยังเคยเป็นพระเอกแสดงละครอยู่ช่วงหนึ่งที่โรงภาพยนตร์ศาลาเฉลิมกรุง และดังมากในสมัยนั้นก็คือเรื่องใจบุญนางบาป หลังจากนั้นคุณประสาน ศิลป์จารุก็เข้าสู่วงการนักพากย์เพราะในเรื่องสามก๊กนั้นหม่อมหลวงรุจิราอิศรางกูรซึ่งเป็นนักพากย์ในยุคนั้นท่านแสดงเป็นลิปโปจึงได้รู้จักกันประกอบกับภาพยนตร์ในยุคนั้นส่วนใหญ่จะเป็นภาพยนตร์ 16 มม.ซึ่งต้องใช้ผู้พากย์เป็นหลักและต้องมีการแสดงละครย่อยก่อนโดยคณะเสน่ห์ศิลป์จึงทำให้มีเวลาที่จะทำการพากย์หนัง 16 มม.ร่วมกับหม่อมหลวงรุจิราพร้อมกับการแสดงละครที่ศาลาเฉลิมบุรีรวมระยะเวลานานถึง 5 ปีเต็ม คุณประสาน ศิลป์จารุหรือชื่อเดิมทองแป๊ะ ศิลป์จารุซึ่งเป็นศิลปินอาวุโสในวงการบันเทิงเป็นศิลปินตลกยุคแรกของเมืองไทยและท่านยังเป็นนักจัดรายการวิทยุชื่อดังโดยท่านจัดรายการที่สถานีเสียงวรจักรและเป็นคนแรกที่นำเพลงลูกทุ่งมาเปิดในสถานีวิทยุจนเพลงลูกทุ่งในยุคนั้นเป็นที่ยอมรับของนักฟังทางสถานีวิทยุ นอกจากนี้ท่านก็ยังเป็นโต้โผวงดนตรีชื่อดัง ท่านยังเป็นผู้นำในการจัดงานแสดงดนตรีประชันดนตรีไทยที่วัดพระพิเรนร่วมกับคณะกรรมการในการตัดสินด้วยท่านเป็นผู้มีความรู้ความสามารถในวงการบันเทิงเคยเล่นละครในคณะที่โด่งดังอย่างสมัยก่อนอย่างเช่นคณะอัศวินการละคร ของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภาณุพันธ์ยุคลซึ่งชื่อในการแสดงว่า ทองแปะ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาดาราตลกที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นอย่างอาทิเช่นดอกดินกัญญามาน ทองฮะ ทองแถม บังเละ อบบุญติดมรศรีอิศรางกูร ณ อยุธยา หลอตอกสมพงษ์พงษ์มิตร สหัสบุญหลง ชูศรีโรจนะ ภูลสวัสดิ์ชิมากรและท่านก็ยังเป็นที่เคารพรักของศิลปินลูกทุ่งอย่างเช่น ครูสุรพลสมบัติเจริญเป็นอย่างมาก สมัยก่อนนั้นโฆษกแทบจะทุกงานต้องมีโอกาสเกื้อกูลคุณสุรพลเป็นอย่างมากและท่านก็ยังเป็นผู้อนุรักษ์ลูกทุ่งให้อยู่คู่กับฟ้าเมืองไทยมาถึงทุกวันนี้ สำหรับผลงานการแสดงภาพยนตร์ไทยนั้นเริ่มมาจากในปีพ.ศ. 2516 แสดงภาพยนตร์ไทยเรื่องอำนาจเงิน ที่กำกับการแสดงโดยศรีภัยใจพระ และนำแสดงโดยยอดชายเมฆสุวรรณ บุปผาสายชน สุคนคิ้วเหลี่ยม โก้กางเกงแดง ชูศรีเมฆสมมน สมควรกระจ่างสาง พิภพผู้พิญโย ทองแป๊ะ ถัดออกมาในปีพ.ศ. 2524 กับภาพยนตร์ไทยเรื่อง เสือมังกร ที่กำกับการแสดงโดยคุณชุติมาสุวรรณรัตน์นำแสดงโดยสรพงษ์ชาตรี นวรัตน์ยุตตานันท์มนตรีเจอักษร อัมพาภูลสิทธิ์ ลักษณ์อภิชาติ ทองแป๊ะสินจารุ ชูศรีมิสมมน สุรินทิพย์สิริวัล เดอดอกสะเดา มานพอัศวเทพ และถัดมาในปีพ.ศ. 2525 แสดงภาพยนตร์เรื่องนักฆ่าจากเจ้าพระยา กำกับการแสดงโดยสมบัติเมธานี นำแสดงโดย สมบัติเมธานี โทหิรัญทรัพย์ นวรัตน์ยุตตานันท์ พิสมัยวิไลศักดิ์ มานพอัศวเทพ คันชิตขวัญประชา ลักษณ์อภิชาติ วิดาอุมาลิน อดุลดุลยรัตน์ พิภพผู้พิญโย และทองแป๊ะ หลังจากนั้น ในปีพ.ศ. 2527 แสดงภาพยนตร์ไทยเรื่องรักของปัสนี กำกับการแสดงโดยชุติมาสุวรรณรัตน์นำแสดงโดยสรพงษ์ชาตรี อัศวินรัตนประชา อุทุมพรศิลาพันธ์ ดวงตา ตุงคมณี ถนอมนวลอนันต์ ทองแป๊ะสินจารุ และเดอดอกสะเดา และนี่คืองานแสดงภาพยนตร์ของคุณประสานสินจารุบางส่วนที่เราสามารถสืบค้นได้ คุณประสานสินจารุเป็นผู้ริเริ่มให้ประพันธ์เพลงพระภูมิพลมหาราชในปีพ.ศ. 2522 โดยคุณประสานสินจารุได้ริเริ่มมอบหมายให้คุณศักดิ์เกษม หตาคม หรืออิงออน ร่วมกับคุณมงคลอมตยกุลทำการประพันธ์เพลงพระภูมิพลมหาราช เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติองค์พระมหากษัตริย์อีกทางหนึ่ง นอกจากนี้คุณประสานสินจารุก็เป็นคนริเริ่มจัดงาน 5 ธันวามหาราช ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2520 ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ใช้ชื่องานว่า วันร่มเกล้าชาวประชา และได้มีการจัดงาน 5 ธันวามหาราชจนถึงปัจจุบัน และเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม ในปีพ.ศ. 2567 เราก็ได้สูญเสียบุคคลที่มีความสามารถอย่างคุณประสานสินจารุ หรือคุณทองแปะ บุคคลที่มีแต่ความดีงามทำเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินอย่างแท้จริง และศิลปินทุกๆท่าน รักเพื่อนรักน้อง Cinemaya Studio ขอไว้อาลัยจากการจากไปของคุณประสานสินจารุ หรือทองแปะ และครอบครัวมาณที่นี้